สวัสดีนะครับผม เอ้ย <laughs> หยอดเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูลุงย้ายรถ ย้ายไปอีกแปลงหนึ่งอยากรู้ว่าตอนลุงเก็บรถจะเก็บยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เอ้ยซิ่งไปเลยลุง คันนี้วิ่งบนคอนกรีตนะครับ อีกล้อหนึ่งก็ลงข้างทางได้ นี่แหละคอยดูลุงจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าจะขับไปแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะเพราะว่ารถมันกว้างนะครับมันจะเต็มถนนนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยครับ แล้วเราไป บอกแล้วไหม
จะย้ายแปลงใหม่นะครับ
จะไปเส้นนี้หรือจะอ้อมไปนู้นครับ เดี๋ยวที่ว่าขึ้นสะพานเลย
อ๋อต้องดูแปลงก่อนนะครับว่าแปลงนาอยู่ฝั่งทางไหน เพื่อที่ว่าจะได้เอารถลงฝั่งนู้นฝั่งนี้เลยนะครับต้องวางแผนอย่างดีนะครับ
เพราะว่าไปทางนี้ไง
นะ
ผมไม่ขยับรถตรงนี้เหรอขยับรถตรงนี้ก่อนลงตรงนี้
ต้องหันหน้ารถไปทางนู้นทางนี้นะครับเพราะว่ารถมันค่อนข้าง กว้าง <laughs> โอ้ภาษาไทยไม่แข็งแรง รถมันค่อนข้างกว้างเพื่อที่ว่าไปถึงปั๊บจะให้ลงเลยเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าพื้นที่มันแคบนะครับ จะคอยดูว่าลุงจะขึ้นทางไหนนะครับ ตามจริง ก็จะขึ้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ได้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อที่ว่าการสะดวกนะครับ เพื่อที่ว่าไปถึงหน้างานเราจะได้ลงเลยนะครับ อ๋อลุงจะไปขึ้นฝั่งนู้น นี่นะครับสาลี่ของลุงก็จะยาวๆยาวๆแบบนี้นะครับ แล้วก็จะต่ำๆนะครับ แล้วก็จะมี
จะไป
โอ้ยลุงลุงลุง <laughs> เฮ้ยกิ่งไม้ต้นไม้ลุงชนชนลุงลุง ไม่พ้น <laughs> ลุงนี่ มันติดไม้อันนี้นะครับ โอ้ลุงนี่เหมือนใครวะพี่เอ
ไอ้ลุงไม่เป็น
<laughs> เดี๋ยวมาติดกิ่งไม้เดี๋ยวจะช่วย
อายุเป็นเพียงตัวเลข
อายุเป็นเพียงตัวเลข ดูดิปินลุงแกจะขึ้นไปบนนี้จะเล่นท่ายากตลอดเลยอ่ะลุงอ่ะดูดิ ไปเดี๋ยวจะขยับอันนี้ไปทางโน้นกว้างๆหน่อยนะครับ ลุง โอ้70กว่าครับบิ๊กเอ็มได้ ฝีมือนะครับ ปึ๊บ สงสัยลุงจะถอย แล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ
เราต้องลอมไว้มัน20 ตันกว่าจะเดินได้อะ
ครับ <laughs> ขึ้นใหม่นะครับเมื่อกี้ได้ปีนกิ่งไม้ อ้าวลุงจะออกยังไงลุง เฮ้ย โอ้ย โอ้ล้อแทบจะคด เอาปีนต้นไม้ เอ้ยขึ้นได้สบายเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยปีนกิ่งไม้ก็ได้นะครับต้ม โอ้โห อ๋อลุงยาวขึ้นตะเลอนะครับผม อย่างที่บอกครับต้องวางแผนอย่างดีนะครับถ้าไม่อย่างนั้น ขึ้นยากนะครับ แล้วก็ตอนขึ้นจะดูแค่ตอนขึ้นอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูตอนหน้างานที่จะลงด้วยนะครับผม โอ้ลุงจะขึ้นดิบแบบนี้เลยเหรอ บ้าไปแล้วลุง เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ย พอดีเลย โอ้ผมนึกว่าแต่จะ ขึ้นยากก็ขึ้นไม่ยากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ง่ายนะครับ สวัสดีครับ <laughs>
จับได้ที่ท่า
น่าจะรู้จักกัน
อ๋อ
<laughs> เราจะเดินทางไปอีกประมาณ ไปอีกไกลไหมลุง
เนี่ยเดินไปแป๊บเดียว
อ๋อแต่ว่าเดินไปก็ลำบากเนาะเพราะว่ารถมันกว้าง รถมันกว้าง
ไปเลยเลยเลยเอาออกคู่เลย
ครับ
ไม่กลับมาทางนี้แล้ว
ไม่กลับมาทางนี้แล้วใช่ไหมเด
ขึ้นลาดยางแค่
ี๋ยวจะดู ลุงเก็บรถให้เสร็จก่อนแล้วหางลุงจะปล่อยไปแบบนี้เหรอ
เก็บครับ
อ๋อพับ
หางลากไปอย่างนี้แหละลากขวาง
<laughs> เจอเสาไฟก็ล้มเลยเรระนาดไปเลยนะครับ อ๋อนี่ลุงพกเสียมมาอีกแล้ว
คาถาวิเศษ เอาแน่นอนกันมันหนัก
เสียมอ๋อเอามาแคะขี้ดินเพราะว่ามันหนักเวลายกขึ้น
อ๋อ
อ๋อลุงถอดอะไรอีก เฮ้ย นี่ ผมนึกว่าแต่ไปถึงแล้วขับได้เลย
อ๋อถอดสลักก่อน
มีสลักอีกนะครับท่านผู้ชม อ๋อน่าจะโยกตรงคอตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวลุงให้ลุงเก็บเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง ต้องให้พี่เขาแคะดินก่อนนะครับ
นี่มาเหล็กอยู่นี่
เอาโอ้โหไม่เห็นเลยโอ้โห
ผมเตรียมมารอลุง
อ๋อแล้วก็เสียบไปในรูนี่ ปึ๊บ
แล้วก็บิด
บิด
โอ้
ยกนิดนึง
ยกนิดนึง
เอาไปเลยเอายกโซ่อีกหน่อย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 
บึ๊บบึ๊บบึ๊บ โอ้ย
หกเมตรเป็นงี้เหรออ๋อดิ
แค่นี้ใช่ไหมลุง
ขึ้นไปกองมาลุงเลย
ได้ ขยักได้ไหม
โอ้ยากเหมือนกันนะครับกว่าจะย้ายรถ
เออเอาละ
อ๋อเนี่ยมันจะมีล็อก
ทำไม
แค่นี้ลุงจะไปขัดอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะขัดอยู่
ไม่รู้
แล้วก็มีอันนี้
แค่นี้เองนะครับ
ยากเหมือนกันนะพี่โอ้ค้ำไว้อีก
อ๋อ
มีขาค้ำนะครับอ๋อเนี่ยขาค้ำนี่ไม่มีขายที่ไหนเนาะลุง
แล้วระบบสายมันก็รถ
เหนือก็มีสลักล็อก
แล้วก็
นี่
นี่
แล้วฝั่งนี้ล็อกไหมลุง
ปรับเกียวอีก
อ๋อมันปรับเกลียวได้ เอ้ยโอ้
เนี่ย
แน่นอนนะครับ
ก็ไม่ต้องไม่ใช้ปิ้น
อะไรสลักก็ไม่ต้องมีปิ้นล็อกเหรอ
เห็นไหมไม่มี
อ๋อ
มีตัวล็อก
จะมีตัวล็อกอัตโนมัติ
เหมือนที่เจ
ครับ นี่ สอดเข้าไปแล้ว ปึ๊บแล้วก็หักลง ปึ๊บ
เคยเห็นเปล่าสลากไม่มีใครไม่มีตัวอย่างให้ดู
นี่แค่นี้มันก็ล็อกอยู่
ตัวอย่างให้ดู
แค่สลักนี่ก็อึ้งแล้วนะครับท่านผู้ชม
อ้าว
เพราะว่าไม่ต้องใช้ปิ้นล็อกแล้วก็ไม่มีหลุดแน่นอนเนาะ
ไม่รู้ดิ
นี่นะครับแล้วก็มันก็จะยึดทั้งสองฝั่งจะโยกไปฝั่งนู้นก็ไม่ได้จะโยกไปฝั่งนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้แล้วสลากให้พ้นจาก
ใช่
เนี่ย
ใช่เพราะมันยันมาแล้วครับ
พ้นจากเอาหางขึ้นเด่นน้ำหนักมันถ่วงอยู่ล่างแล้ว
ครับครับ
ลุงวิ่งยางกรุงเทพสบายเลยเนี่ย
โอ้ยนครสวรรค์ลุงไปมาแล้วเชียงใหม่เชียงราย
เหรอ
โอ้ยไปทางลายไปแล้ว
เหรอ
โอ้โหไปหมด
โอ้โห
ไม่สายไปนอนคืนนึง
ไปหยอดข้าวแล้วลุง
ไปกับคุณ
เชียงใหม่เชียงรายไปได้หมดนะครับท่านผู้ชม
สามตอง
เนี่ยแล้วสาลี่ก็ทำมาเฉพาะล็อกมาพอดีเลยแหละ
อะไร
โอ้
โอ้หลายที่
หัวคิดดีมาก
ขึ้นเขาได้งนมาขึ้นเขา
ยอมหัวคิดเลยนะ <laughs> แค่สลักนี่ก็อึ้งนะครับ
โอ้ยไปหมดเลย
โอเคครับเดี๋ยววิดีโอชุดนี้จบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
อะไรเนี่ยรถจอดท่าเรือไง
ด่าได้ลุงละ
สวัสดีครับ
เบาๆแล้วด่านะ
กินเยอะ